วันนี้เราจะมาขจัดคราบเลือดคราบประจำเดือนกันนะคะ ที่ท็อปเปอร์นะคะ ลูกค้า เราจะมาใช้นะคะ น้ำยาทำความสะอาด คราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ เราจะใช้แชมพู ฉลากสีแดงก่อนนะคะ ลูกค้าน้ำสีแดงฉลากสีแดง หยอดลงไปนะคะ หยอดอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้น้ำสีขาวฉลากสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้า ใช้ตัวนี้ต้องระวังนะคะ กัดมือนะคะ หยอดลงไปเลยนะคะ ถ้ากัดมือก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออก หยอดอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเข้าเครื่องซักตามปกติได้เลย แป๊บนึงนะคะ ให้น้ำยา เขาขจัดคราบเลือดออกก่อน ดูนะคะอย่างเมื่อกี้มีคราบเลือดใช่ไหมคะเอาน้ำราดดู คราบเลือดที่ติดอยู่หายหมดแล้วนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ